พี่น้อง ไม่อยู่หลายวันดูเนี่ยใครมาแอบตัด ใบไม้ของเราเนี่ยนะ ตัวนี้ ใบพลูมากๆเลยใบหนาตึบเลยฮะ ดูฮะรอยกัดรอยตัดดูฮะโอ้ยสุดยอดเลย ใครทำร้ายจิตใจน้าเล็กมากๆเลย ดูฮะ
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
โอ้โหพี่น้องครับ ไม่อยู่มาหลายวัน ไม้เราก็เป็นไงฮะ ยังสดชื่นอยู่นี่ก็ยังถือว่าโอเคอยู่นะ แต่ว่า ใบหายไปเยอะเลยใครอะใครแกล้งน้าเล็ก ไหนดูสิ ใครช่างทำร้ายจิตใจกันเหลือเกิน มาตัดเอาใบของ ตระกูลออมที่สวยๆเนี่ยหายไปหมดเลย ดูฮะ เหลือแต่ก้านดูเหลือแต่ก้านช่างทำนะช่างทำ ดูฮะ อ้าวอ้าวโน่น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  เจอแล้วพี่น้อง นี่โอ้โห อ้วนเลยอะ แหม เล่นสบายเฮี้ยนเลยนะ อิ่มแล้วทีท่าเนี่ย โอ้โห เนี่ย จะกลายเป็นผีเสื้อแล้ว เดี๋ยวน้าเล็กไม่ได้ตัดเขานะ จะคีบ ดู ไม่อยากจับอ่ะ มันจะแหยงอ่ะ ต้องใช้ตะเกียบคีบ เนี่ย กำลังจะเป็นผีเสื้อแล้วฮะตัวเริ่มแข็งแล้ว เดี๋ยวต้องเอาไปให้หาที่ที่ให้เขา เกาะอยู่ก่อน แม่เล่นสัตว์ ไม้เราใบโกรนเลย อ่ะ เนี่ยอยู่ในดงนี้ก็แล้วกันอ้าวไหนล่ะล่วงไปไหนล่ะ อ่ะนี่ เดี๋ยวให้กลายเป็นผีเสื้อนะ คือไม่รู้จะฆ่าเขาทำไมฮะเพราะว่า เขาก็กินอิ่มไปแล้ว แล้วก็ เตรียมแปลงร่างเป็นผีเสื้อไปละ อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้นะก็ พามาชม เจ้า หนอนที่แอบมากินไม้ของน้าเล็กสักเหี้ยนเลยฮะ ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ